สบายดีพี่น้อง ข้อยเองผาง สุภักษร มื้อนี้กะเป็นวันอาทิตย์เนาะ กะสิมาเล่าเรื่องประสบการณ์เช่าพระให้ฟังพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เช่าพระ แบบว่าบ่เคยเห็นพระจักเทื่อหั้นนะ แล้วกะอย่าสู่ไปเฮ็ดคือข้อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคำเตือนเด้อ ถ้าบ่ฮู้พระอย่าไปเช่าเด้อ ข้อยนี่เช่าพระแบบซุ่มๆ มา เดี๋ยวสิเล่าประสบการณ์เรื่องเช่าพระให้ฟัง นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ข้อยเช่ามานำคน ที่แบบว่ามันฟุบนะพี่น้อง โอเค ฟุบคือจั่งใด เล่าย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วนี่ซะ ข้อยได้ฮู้จักกับอ้ายอันหนึ่ง ลาวเป็นคนลาว อยู่มิลวอกีนี่แหละ ลาวหั้นฮู้จักกับพระอาจารย์องค์หนึ่ง เพิ่นอยู่ไทย อยู่ไทย บัดนี้อาจารย์องค์นั้นเพิ่นกะสิเฮ็ดบุญเนาะ แบบว่าหารายได้เข้าวัดบ่ เฮ็ดบุญอิหยังสักอย่างนี่ละ มันดนแล้วข้อยก็ลืมนี่ เพิ่นละเอาซองมาให้ ซองมาให้ละ แผ่เงินเพื่อว่าจะไปเฮ็ดบุญนั่นเอง พอดีเพิ่นละส่งพระมา เพิ่นถามก่อน ก่อนสิส่งพระมา เพิ่นถามว่าบ่อยากเฮ็ดบุญนำบ่ มีหยังซี้นะ แผ่เงินแหน่ว่าซั่น แค่ว่าสิเอาเหรียญพระให้คนละเหรียญ แต่ว่าต้องจ่าย 100 เด้อนะ แบบว่าต้องเฮ็ดบุญ 100 หั้นนะ 100 ดอลนะ ก็สิได้พระเหรียญหนึ่งไป ว่าซี้นะ พอดีอาจารย์องค์นั้นเพิ่นอยู่ไทย เพิ่นก็เว้านำ จักอ้ายนั้น คนลาวอยู่มิลวอกีละ พอดีก็ตกลงปลงใจเรียบร้อยละ อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้เอาเงินเท่าดอกเนาะ ก็บ่ได้ส่งเงินอิหยังไป โอเค บัดนี้ลาวก็เว้ากับอาจารย์กันเรียบร้อยแล้ว ลาวละส่งพระมา โอเค อาจารย์นั้นส่งพระมา พอดีอ้ายละเว้า คนที่เป็นอันนั้นฮับปากกับเพิ่นหั้น เฮ็ดบุญหั้น ได้ถามว่า อาจารย์มีพระอิหยังแหน่ซี้นะ ที่อาจารย์นั้นว่า มีพระหลวงปู่สวง ว่าซั่น รุ่นใดละอาจารย์ ว่าซั่น อ้ายนั้นละถาม รุ่นเทวดาเล่นดิน ว่าซั่น พอดี 2 มื้อต่อมาลาวละโทรมาหา ว่า เฮ้ยผาง น้องบ่อยากได้พระหวา ว่าซั่น พระอิหยัง หลวงปู่สวง ว่าซั่น รุ่นหยัง รุ่นใด รุ่นหยัง ข้อยถามเพิ่น เพิ่นเลยตอบว่า รุ่นเทวดาเล่นดิน ว่าซั่น โอ้ย เอามาจากไสน้อ บัดนี้นะ ว่า มันหายากเด้พี่ ว่า เทวดาเล่นดิน เท่าใดล่ะเฮ็ดบุญ ว่า 100 ดอล ว่าซั่น พอดี 100 ดอล อ้าว แวะมาตัวนี้ก่อน อันนี้บ่แม่นเทวดาเล่นดินเด้อพี่น้องเด้อ อีกเหรียญหนึ่ง แต่ว่ามันบังเอิญซื่อๆ ได้เหรียญนี้ มื้อเช่าพระองค์นั้นนะ แต่ว่าสิเล่าให้มันว่าเป็นหยังคือได้พระองค์นี้หั้นนะ พอดี เทวดาเดินดิน 100 ดอล เพิ่นว่าอ้าย ว่าซั่น นั่น โอ้ แพงเนาะ ว่า แพง แต่ลาวบ่ฮู้ซะว่าข้อยเว้าใส่ลาว แพงเนาะหั้นนะ 100 ดอลหั้นนะ เทวดาเล่นดิน แท้จริงแล้วเทวดาเล่นดินหั้นนะ รุ่นนั้นหั้นนะ สมัยนั้น 10,000 บาท ขั้นต่ำหั้นนะ คันเหรียญงามๆ นะ 15,000 สมัยนั้น เมื่อ 10 ปีแล้วนี่หั้นนะ โอ้ย ทางนี้ก็ตกลงโอเค และเอาแล้วเว้ย เทวดาเล่นดิน 100 ดอล 100 นี่ มันก็ถืกแล้ววะ คิดอยู่ในใจ วันนี้ก็บอกลาวว่า มาเอาเงินแม้วะ มื้อมาลาวก็มาเอาเงิน แต่ว่าของยังบ่ได้ ข้อยจ่ายเงินเพิ่นไปก่อนเนาะ 100 เพราะว่าย้านบ่ได้เด้ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะ ดังแท้ดังว่านำซ้ำ 100 ดอล มาแล้วก็ โอ้ย อุกใจละบาดนี้ โอ้ย อุกใจแท้อุกใจว่า 100 ดอล แพงเด้พี่น้อง 100 ดอล สำหรับข้อย มันจะแพง เพราะว่าเช่าพระบ่เห็นพระนี่นะ มันแพงเด้ บ่ฮู้ว่าพระเทวดา รุ่นเทวดาเดินดินหลวงปู่สวงนะ มันเป็นหน้าตาจั่งใด บ่เคยจับพระบาดนี้ อุกใจ กูสิเสียเงินฟรีบ่งานนี้วะ 3 มื้อต่อมาลาวโทรมาว่า พระมาฮอดละได๋ ว่าซั่น อ้าว อยู่เฮือนลุงพ่อตุ้ยเด้อ ว่าซั่น โตไปเอาเด้อ ว่าซั่น อ้ายไปเอามาแล้วของอ้ายหั้นนะ เพิ่นส่งมาหั่น เพิ่นฮู้จักกัน ว่าซั่น พระอาจารย์ฮู้กับลุงพ่อตุ้ย ว่าซั่น ขอเอ่ยนามเพิ่นแหน่หน่อยหนึ่ง ลุงพ่อตุ้ย อ๋อ แม่นหวา ว่า ทางนี้ก็หาเลิกการเด้อ้าย ว่า บ่ทันได้ไปไส บ่ทันได้ฮู้เรื่องว่า ไปเอานำลาวโลดเด้อ ว่าซั่น อ้ายไปเอามาแล้วของอ้ายหั้นนะ ว่าซั่น ทางนี้ก็บ่เมือเฮือนเด้ มางานก็แล่นไปเลยแหละ ไปเฮือนลุงพ่อตุ้ยแหละ ว้าย ลุงพ่อตุ้ยว่า มาเอาของนี่ บันโทรมาบอกแล้ว ว่าซั่น ของโตก็ เอ้า อยู่ในกล่องนี่ล่ะ ว่าซั่น โอ้ย ให้เบิดกล่องเลยว่า คนอื่นเขาไปเบิดแล้วเด้ เหลือแต่โต ว่าซั่น เอ้า นี่ ว่าซั่น โอ้ย ทางนี้ก็ได้กล่องแล้วก็มาเฮือน แล้วบ่ได้ไขเบิ่งว่ากล่องนั้นมีหยังนะพี่น้อง ก็มาฮอดเฮือนแล้ว มาฮอดเฮือนก็ เฮ้ย แปลก มาไขเบิ่ง เอ้า หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน คือเป็นแบบนี้เนาะ ได้เหรียญนี่แหละพี่น้องนี่ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินเด้นี่ อยู่ในกล่องเช่าหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ได้เหรียญนี้มา อุกใจ เฮ้ย มันบ่แม่นแล้ว อันนี้มันคนละรุ่นตั๋วนี่วะ มันบ่แม่นวะ มันคนละรุ่นวะ อันนี้รุ่นใดวะนี่ รุ่น 500 พรรษา อันนี้นะพี่น้อง ทั่วจักรวาลตัวนี้นะ 500 พรรษาทั่วจักรวาลรุ่นนี้ ไม่มาเปิดเบิ่ง เอ้า รุ่น 500 พรรษาทั่วจักรวาล หลวงปู่สวง อ้าว มันบ่แม่นเทวดาเดินดินนี่นะ อุกใจวะนี่ ไม่ โทรไปหาไอ้บัน ไอ้บัน เจ้า พระเจ้าเอาไปแล้ววะ วะ ได้อะ เดี๋ยวซั่น ไม่ ถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งแหน่นะ มันเป็นหน้าตาจั่งใดจั่งใดนี่พระหั้นนะวะ ของข้อยมันคือแปลกๆ ได้เทวดาเดินดินจั่งใดมันคือเป็นจั่งซี้วะ มันบ่ได้แม่นเด้นี่วะ ลาวก็ส่งมา ก็เป็นเทวดาเดินดินพระลาวหั่น เทวดาเดินดิน เอ๊ะ อุ้ย เทวดาเดินดินคือเป็นโหมดนี้วะ งงอยู่ แต่ว่าอันนี้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องเช่าพระที่บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ ຕົວเองก็ดีใจบักใหญ่แหล้ว เอ้า เฮ้ย ของเรามันแปลก ของเราส่งຮູບมาแปลกๆ ดีวะ เทวดาเล่นดินคือเป็นโมะนี้วะ ของโตคือโมะนี้ ຕົກວັນເສົາມາບາດນີ້ ເພາະວ່າຮູ້ກັບພະອາຈານອົງໜຶ່ງ ເພິ່ນຊື່ພະ ຂໍເອີ່ຍຊື່ເພິ່ນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພະອາຈານນິລັນ ເພິ່ນຢູ່ອຸບົນນີ້ລະ ເພິ່ນກໍຮູ້ຈັກກັນ ພໍດີໄປ ເພາະວ່າອາຈານນິລັນມັກເວົ້າຫຍອກຂ້ອຍເດ້ເນາະ ເພາະວ່າຮູ້ຈັກກັນດົນ ກໍເລີຍມັກຫຍອກກັນ ເພິ່ນມັກຫຍອກ ເຫັນໄໝ ໂອ້ ອາຈານວ່າ ພະຫຼວງປູ່ສວງນີ້ ໜ້າຕາມັນເປັນຈັ່ງໃດວະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນພະແທ້ຈັກເທື່ອວະ ອຸກໃຈຢູ່ນີ້. ອ້າວ ອຸກໃຈຫຍັງໂຍມ ວ່ານັ້ນ. ຫ້ວຍ ບໍ່ອຸກໃຈຈັ່ງໃດ ວ່າຊັ້ນ ເຊົ່າພະຕັ້ງ 100 ອາຈານ ວ່າຊັ້ນ ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນອັນພະ ມັນ ຕົວເອງເຊົ່າເທວະດາເດີນດິນ ມັນບໍ່ເຄີຍເຫັນຫຼວງປູ່ສວງອົງແທ້ເທື່ອ. ໂອ້ຍ ໂຍມກໍໄປເບິ່ງເດ້ ວ່າຊັ້ນ ຂອງແທ້ອາຈານເອົາໃຫ້ອັນພໍ່ຕຸ້ຍ ວ່າຊັ້ນ. ອ້າວ ຄືວ່າແນວນັ້ນ ຂອງແທ້ເລີຍແຫຼະ ອາດຕະມາໄດ້ມານະ ອາດຕະມາອົງດຽວ ອາດຕະມາໃຫ້ພໍ່ຕຸ້ຍ ວ່າຊັ້ນ. ຊື່ລຸ້ນອີ່ຫຍັງລະອາຈານ? ອາຈານນິລັນຕອບວ່າ ລຸ້ນ 500 ພັນສາທົ່ວຈັກກະວານ ວ່າຊັ້ນ ຫຼວງປູ່ສວງ ວ່າຊັ້ນ ລຸ້ນແລກເລີຍນະ ອອກປີ 35 ວ່າຊັ້ນ. ທາງໃນໃຈໄດ້ຄິດບັກໃຫຍ່ ໂອ້ຍ ຢູ່ນຳຂ້ານ້ອຍນີ້ແລ້ວວະ ຄິດຢູ່ ຫາກບໍ່ບອກເພິ່ນ ຢູ່ນຳຂ້ານ້ອຍນີ້ລະວະ ຄິດຫາກບໍ່ປາກ ນີ້ບາດນີ້ ພໍດີຜ່ານໄປ ພວກໄອ້ບັນສົ່ງມາໃຫ້ ຫ້ວຍ ໄອ້ບັນວ່າ ມັນບໍ່ແມ່ນນະ ວ່ານີ້ ນີ້ບໍ່ແມ່ນ. ທີບາດນີ້ກະໂທໄປຫາເຈົ້າຂອງເພິ່ນແລ້ວ ຫ້ວຍ ລຸງວ່າ ລຸງພໍ່ຕຸ້ຍວ່າ ພະເຈົ້າໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນເດີນີ້ນະ ມັນແມ່ນແລ້ວວ່າ ອົງດຽວນັ້ນແຫຼະ ເຫຼືອຢູ່ໃນກ່ອງນີ້ນະ ວ່າຊັ້ນແຫຼະ. ບາດນີ້ກໍບອກໄອ້ບັນວ່າ ມັນຄືບໍ່ຄືຂອງເຈົ້າຫວາ ມາ 2 ທິດຕໍ່ມາ ຫຼວງພໍ່ຕຸ້ຍໂທມາ ໂອ້ຍ ພະອົງນັ້ນເອົາມາໃຫ້ເຮົາຄືນໄດ໋ ເພິ່ນວ່າເດ້. ອ້າວ ເປັນອີ່ຫຍັງຄືຊິໃຫ້ເຈົ້າລຸງ ເອົາມາພະຂ້ອຍ. ໂອ້ຍ ລຸງລືມ ພະອັນນັ້ນ ອົງນັ້ນຂອງລຸງໄດ໋ ລຸງເອົາອັນນ່າ ລົງວາງໄວ້ໃນກ່ອງ ເພິ່ນວ່ານະ. ພໍດີຂ້ອຍຕອບລາວຄືນວ່າ ລຸງ ເຈົ້າບອກວ່າມີພະອົງດຽວຢູ່ໃນກ່ອງນີ້ มันสิเป็นพระเจ้าได้จั่งใด ซั่นพระข้อยอยู่ในกล่องไปไสซั่น ตอบเพิ่นคืน เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่า เออ คันโตบ่มักก็เอามาส่งเฮานะ มาเอาพระองค์นี้ไป อยู่เฮือนนี่แล้ว ว่าซั่น เอ้า คือว่าอยู่เฮือนลุง เฮานี่เอาองค์นี้ละ ข้อยก็ตอบเพิ่นนะ เพราะว่าองค์นี้เพิ่นอยากมาอยู่นำข้อย ว่าองค์ปู่สวงรุ่นนี้นะ องค์นี้นะ องค์นั้นเพิ่นอยากอยู่นำเจ้าก็ เจ้าเก็บไว้ซะลุงเอ้ย ว่า ก็เลยได้องค์นี้มาแบบปริยายพี่น้อง แต่พี่น้องฮู้บ่ว่า องค์ที่ข้อยได้นี่ เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่สวงสร้างทำอิดทำออเลย ออกปี 35 รุ่น 500 พรรษาทั่วจักรวาล ออกปี 35 เพิ่นสร้างนำ 5,000 องค์ ข้อยก็เลยได้มา ได้แบบบังเอิญ เพราะว่าเจ้าของเฮือนหลังนั้น เอาพระหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนั้นไป แล้วเพิ่นเอาพระองค์นี้ ทั้งๆ ที่อาจารย์นิรันดร์นี่เอาให้ลาว อาจารย์นิรันดร์บ่เคยเอาพระให้คนจักเทื่อ ทั้งๆ ที่ข้อยสนิทกับลาวปานใด ลาวก็ยังบ่ให้พระ ลาวเอาพระองค์นี้ให้ลาว แล้วลาวเอามาเปลี่ยนเอาพระหลวงปู่สวงรุ่นเทวดาเดินดินไป แต่หารู้หรือไม่ว่าเทวดาเดินดินที่ลาวเอาไปนั้น มันเป็นพระปลอมพี่น้อง เพราะว่าไอ้บั่นส่งมา มันเป็นรูป ข้อยอุกใจตั้งหลายมื้อเลย เพราะว่ามันเป็นพระปลอม ข้อยก็เลยได้บังเอิญได้พระแท้ ได้ อันนี้ความบังเอิญซื่อๆ ข้อยก็ดีใจอย่างหนัก เพราะว่าได้พระเหรียญของหลวงปู่สวงรุ่นแรก แล้วก็เป็นพระแท้อีก แต่พระที่อันน่ะเพิ่นส่งมาหั่น ที่เพิ่นลักเปลี่ยนออกไปนั่น มันเป็นแค่พระบ่แท้ พระปลอม พระตลาดนั่นเอง ก็ฟังเบิ่งที่ราคาพี่น้อง คันองค์งามน่ะ 15,000 บาท บ่งามน่ะ 10,000 บาท สมัย 10 ปีแล้วนี่ หลวงปู่สวงรุ่นเทวดาเดินดิน แล้วสิมาให้คนเช่าจั่งใด แค่ 100 ดอล 100 ดอลมีแต่ 3,000 บาทเท่านั้นหนึ่ง ข้อยก็กลายเป็นเหยื่อคนที่แบบว่าหากินทางนี้ไปได้พี่น้อง ถ้าจะซื้อหาหรือว่าเช่าพระ ให้ได้จับพระ ให้ได้เบิ่งพระซะก่อนพี่น้อง จั่งซื้อจั่งหา อย่าสู่เฮ็ดคือข้อยเด้อ ຂ້ອຍໄດ້ບັງເອີນຊື່ໆໄດ໋ ໄດ້ພະນີ້ ເພາະວ່າຂ້ອຍແຕ່ລະເສົາແຕ່ລະອາທິດ ຂ້ອຍກໍຈະໄປຈົ່ມນຳອາຈານນິລັນ ເອົາໄປເອົາມາຂ້ອຍເລີຍໄດ້ພະແທ້. ຂ້ອຍອຸກໃຈ ເພາະວ່າຂ້ອຍຕ້ອງເສຍເງິນ 100 ດອນ 100 ດອນເທົ່າກັບ 3,000 ບາດ ຈະໄປຊື້ພະປອມມາ ກໍເລີຍໄດ້ພະແທ້ອົງນີ້ມາ. ໂອ້ຍ ກໍດີໃຈ. ຖ້າຈະເຊົ່າຫາກັນກໍຄວນເບິ່ງໃຫ້ດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າສູ່ເຮັດຄືຂ້ອຍເດີ ມັນບໍ່ໄດ້ບັງເອີນເດີ ກັບຄົນທີ່ມັກປ່ຽນພະໄປ. ພະອົງນີ້ທຳມະດາແລ້ວເປັນຂອງລາວ ໂອເຄ ລາວເອົາພະຫຼວງປູ່ສວງປອມນະມາປ່ຽນເອົາຂອງຂ້ອຍໄປ ເອົາຫຼວງປູ່ສວງທີ່ປອມ ທີ່ບໍ່ແທ້ ທີ່ເຂົາເຈົ້າສົ່ງມາ ອັນຫຼຽນລະ 100 ຫັ້ນນະ ລາວເອົາໄປ ລາວເອົາພະແທ້ນີ້ມາສົ່ງໃສ່ກ່ອງ ລາວກັບມາເວົ້າວ່າ ລຸງຫຼົງພະລຸງໄວ້ໃນກ່ອງ. ອ້າວ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ດອກລຸງເອີຍວ່າ ຄັນເຈົ້າບອກຂ້ອຍວ່າມີພະອົງດຽວຢູ່ໃນກ່ອງນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວພະທີ່ຢູ່ໃນກ່ອງທີ່ເພິ່ນສົ່ງມາ ເຈົ້າກໍເປັນຄົນເອົາໄປ ຂ້ອຍກໍວ່າຊີ້ແຫຼະ. ສະແດງວ່າອົງນີ້ເພິ່ນຢາກມາຢູ່ນຳຂ້ອຍວ່າ ກໍເລີຍໄດ້ອົງນີ້ມາແບບບັນລະຍາຍ ແບບຟຸບໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຂໍຝາກເຕືອນພີ່ນ້ອງຄົນລາວທີ່ຢູ່ອາເມລິກາ ຜູ້ໃດມັກຫຼິ້ນພະເຊົ່າພະຫັ້ນນະ ໃຫ້ໄດ້ຈັບພະສາກ່ອນ ໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງພະສາກ່ອນ ຈັ່ງຊື້ຈັ່ງຫາ ເພາະວ່າພະແທ້ມັນບໍ່ຖືກດອກ ມັນຕ້ອງແພງແນ່ນອນນະ. ມື້ນີ້ກະເອົາພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊົ່າຫຼວງປູ່ສວງຟຸບໆ ພີ່ນ້ອງ. ໜ້າທີ່ຂ້ອຍໄດ້ພະປອມ ແຕ່ຂ້ອຍໄດ້ພະແທ້ແທນ ຍ້ອນວ່າຄົນໂລບມາກ ທີ່ຢາກໄດ້ພະຫຼວງປູ່ສວງເທວະດາເດີນດິນ ເອົາມາປ່ຽນເອົາໄປ ຂ້ອຍກໍເລີຍໄດ້ພະອົງແທ້ ລຸ້ນແລກອີກ ແບບຟຸບໆ. ໂອເຄ ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍເອີ່ຍຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.